ใช่ม้าตัวจริงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ ของต้องสดของเรามหาชัยค่ะ เราจะขายแต่เฉพาะปลาหมึกกระดองค่ะ แล้วนี่คือปากปลาหมึกหาทานยากนะคะ สามสิบปีแล้วค่ะ พวกเราจะใช้เกรด เอ หมดเลย เราจะต้องรักษาคำพูดพอหมดกลับเลยของเราต้องหมดทุกวัน เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวของไม่สด
โอ้ดูน่ากินมาก นี่เจ๊แดงเนี่ย
ค่ะ
ใช่ม้าตัวจริงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ ของเราจะเอาคุณภาพก่อน ของต้องสด ของเรามหาชัยค่ะ เราจะขายแต่เฉพาะปลาหมึกกระดองค่ะ แล้วนี่คือปากปลาหมึกหาทานยากนะคะ สามสิบปีแล้วค่ะ เป็นคนอยุธยาคนต่างจังหวัดก็เยอะค่ะ บางคนแบบว่าเบื่อปลาหมึกกลัวอ้วนก็ทานลูกชิ้น มีลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นไก่ แล้วก็ปูอัดค่ะ พวกเราจะใช้เกรด เอ หมดเลย แต่ว่าเราจะไม่มีลูกชิ้นหมูเพราะอิสลามมาทานกับเราด้วย เราจะต้องรักษาคำพูด เราเราไม่เอา เราเราบอกว่าเราจะไม่มีหมูเลย ไม่ได้เลย อิสลามจะแนะนำมาที่นี่ ของร้านนี้จะไม่มีหมูเด็ดขาดไม้ละห้าสิบบาทค่ะ อันนี้สองร้อยค่ะ ไม้ละสิบสองบาทค่ะ ได้ค่ะลูกค้า ลูกค้าขอโทษทีไม่มีแล้วค่ะ หมดแล้ว เป็นโหนดแทนได้ไหมคะ เราเริ่มแรกตั้งแต่ไม้ละห้าบาท เรามาแล้วแต่ปากลูกค้าชิมค่ะ
นี้จะเป็นเผ็ดเปรี้ยวค่ะ อันนี้จะออกหวาน
ส่วนมากคนไทยจะชอบชอบทานเผ็ดเปรี้ยวหวาน แต่ว่าถ้าเป็นบางคนเขารสชอบรสจัดๆก็จะเอาแต่ซีฟู้ด เอาแต่ซีฟู้ดอย่างเดียวใส่หวานนิดนึง แต่ถ้าผสมกันมันจะอร่อยมาก เราต้องเน้นวัตถุดิบ อืม มันจะเป็นกระเทียมไทยพริกขี้หนู แล้วก็ผักชีใบยาว
พี่คะไปแล้วค่ะร้อน เอาตัวนี้ตัวหนึ่งคนละครึ่ง
น้ำซอสค่ะ ถ้าเตาแก๊สแต่ข้างนอกมันจะดูว่าสุก แต่ข้างในมันจะไม่สุก แต่อันนี้มันเป็นของโบราณ จันทร์ถึงเสาร์ตั้งแต่สามโมงครึ่งค่ะ แล้วหมดบางทีก็สองทุ่มบางทีก็ทุ่มครึ่งบางทีก็สองทุ่มครึ่งพอหมดกลับเลยของเราต้องหมดทุกวัน ไม่เกินสองทุ่มครึ่งอ่ะเรากลับแล้ว เราเก็บร้านแล้ว ลูกค้าขอโทษทีไม่มีแล้วค่ะ หมดแล้ว